มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมน้องฮิม เอ เค คาร์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ เค คาร์ เชียงใหม่นะครับสำนักงานใหญ่นะครับแค่สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันสวยทุกคันดันทุกเคสพร้อมจบทุกเงื่อนไขเข้ามาเลยพี่ ถ้าอยากออกรถผมเข้ามาเถอะอยากได้อะไรขอให้บอกบอกก่อนจองต่อต่อขอมาเลยขอมาเลยอะไรที่ผมให้ได้ผมให้หมดไม่มีกั๊กนะครับเน้นจบทุกคันอยู่แล้วนะครับอ่า นี่ นะครับวันนี้เอามาด้ามาบ้างนะครับเอามาด้ามาบ้างเอามาดั้มราคาเอามาดั้มราคานะครับนะนี่ใครอยากได้แคปนะครับหน้าใหม่นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กลมๆ เจ็ดพัน กลมๆแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับออกรถแค่ยี่สิบบาทนะได้เครื่องตัวใหม่แล้ว หนึ่งจุดเก้า รถสวยมากนะครับไม่วิ่งแค่หมื่นโลไม่วิ่งแค่หมื่นโลพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กลมๆนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ด้วยนะครับสีบอลนะครับล่องชิดสีสันเต็ม รถสวยเดิมเลยพี่สภาพป้ายแดง warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับนะได้ตัวใหม่แล้ว พี่ๆท่านใดนะครับที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับแล้วก็แบบอยากผ่อนประมาณนี้นะผมแนะนำเลยนะครับ Mazda ก็เป็นรถที่ขับดีนะเป็นรถที่ขับดีนะครับมาลอง test ได้นะครับ นะได้ได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยพี่แล้วมี warranty ศูนย์อยู่อ่ะ พี่ คิดดูนะตอนนี้พี่กำลังตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่าง แล้วผ่อนเท่าไหร่แต่เนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่วิ่งหมื่นโลได้ตัวสูงด้วยได้ตัวสูงด้วยเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ได้เครื่องตัวใหม่แล้วเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะสวยงามซอกเดิมหมดนะครับรถสไตล์ เอ เค เลยพี่โครงสร้างเดิมรถสวยๆเลยนะครับนี่ อ่า สวยมากสวยมากนะครับ ภายในสดมากนะครับใหม่มากนะฮะใหม่มาก วันนี้เดี๋ยวเรามีสี่ประตูหน้าใหม่ให้ด้วยนะครับมาด้าเรามีหลายคันนะมาด้าเรามีหลายคันรถกระบะก็มีหลายคันเก๋งก็เยอะผมบอกเลยเก๋งมาเยอะมาก อ่า หาเก๋งผ่อน สามสี่ พันไม่เกินสิบปีพอมีไหมครับ มีนะครับพี่มีเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาแนะนำได้เลยพี่อยากได้สเปคแบบไหนนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอีโคคาร์หรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับสามสี่พันมีเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวน้องอาร์มแนะนำพี่ชอหน่อยนะครับครับผมนะพี่อยากได้อะไรพิเศษพี่ขอมาเลยนะครับให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊ก บันไดท้ายนะครับกันชนท้ายนะครับ สวยงามนะครับกันชนท้ายสวยงามเลย นี่ไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ สวยงามมาก ตัวนี้เป็น BT ห้าสิบ นะเขาไม่ได้เรียก BT ห้าสิบ Pro นะ ไม่ได้เรียก BT ห้าสิบ Pro นะ เครื่องตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น BT ห้าสิบ นะครับ ถ้า BT ห้าสิบ Pro คือรุ่นเก่านะครับผม นี่แม็กไลเนอร์นะครับ ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เปลือกกระบะนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนชิ้นนะครับ เส้นฝาท้ายสวยๆเดิมๆเลยแม็กไลเนอร์ยังสวยใหม่เลยครับ เนี่ยบ่งบอกว่าเจ้าของคนเดิมนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ใช้งานยังไง ยินดีครับพี่ชอนยินดีครับ อยากดูรถอะไรมีให้ดูนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับบางบางทีไม่ต้องรอผมไลฟ์สดนะครับ ขอทักมาเลยพี่ผมมีสามร้อยคัน ถ้าในสต็อกจริงๆมีเกือบสี่ร้อยนะครับ นี่ Hi-Racer นะครับ Hi-Racer สวยงามนะครับ เป็นตัวสูง มา พี่ดู Open Cab นะครับ เปิด cab ได้ พี่ผ่อนแค่ เจ็ดพันกลมๆดอกเบี้ยผมทุกแบรนด์ เอ เค Car เราได้ดอกเบี้ยถูกอยู่แล้ว พี่ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยมี warranty ศูนย์ พี่ลองดู ลองดู ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ นะ ผมว่ามัน นี่ สวยเลยพี่ได้โฉมใหม่ด้วยนะครับ มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะครับ Airbag นะครับ Airbag เดี๋ยวลองเสียบกุญแจดิ นี่นะครับ ไมล์วิ่งหมื่นสี่พันนะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่หมื่นสี่พันนะฮะ สวยๆเลย อ่า นี่ สวยงามมากนะครับ สวยเลยเพดานสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ อ่า สวยเลยสวยเลย คอนโซลหน้านะครับ ไม่มีรอยกาวนะครับ สวยเป็นหนังนะครับ สวยงาม แล้วก็มีเก๊ะเก็บนะครับ แล้วก็มีนี่คู่มือ book service ครบหมดนะครับ คู่มือครบเลยนะครับ นะในจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กลมๆเลยนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กลมๆนะครับ นะ ราคาเต็มอยู่ยอดจัดผมได้ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ผมขายแค่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งร่วมๆ สองหมื่น ให้เลย ผมจ่ายให้นะ การที่ผมแถมผมจ่ายให้ ไม่ใช่เอาไปบวกดอกเบี้ยเอาไปรวมในยอดจัดไม่ใช่นะครับ หรือพี่บอกว่าพี่ผมไม่ใช้ประกันภัยชั้นหนึ่ง ผมขอแค่สองบวกและขอแถมจอ Android ให้ผมพร้อมกล้องถอยหลังได้ไหม เดี๋ยวผมจัดให้ ขอมายืดหยุ่นกันได้หมดนะครับ การซื้อ เอ เค Car นะครับ คือเราจุดแข็งของเรานะครับ เราสามารถยืดหยุ่นให้ลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับนะเพราะความต้องการของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ พี่แจ้งเลยว่าพี่ต้องการแบบไหนเดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ ใหม่มากพี่ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับน็อตไม่มีขับนะซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ สวยงามเลยแก้มนะครับไม่มีขยับคานหน้าเดิมกิ๊บล็อกไม่มีรอยงัดแงะนะครับสี mark จากในห้องเครื่องนะครับมีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สวัสดีครับพี่ธีรพัฒน์ครับ สวัสดีครับ พี่ๆท่านใดนะครับถ้าสมมติว่าช่วงหยุดยาวนี้ครับวันพรุ่งนี้ก็วันหยุดนักขัตนะครับ ถ้าอยากชมรถสวยๆนะครับอยาก มองหารถสวยๆเรียนเชิญนะครับที่เอคาสำนักงานใหญ่นะครับสาขาบ่อหินนะครับห่างจากเซ็นทรัลเฟสแค่เจ็ดโลนะครับเลยแยกแม่กวงมาขาขึ้นมาดอยสะเก็ดนะครับไม่ถึงดอยสะเก็ดนะที่นี่เรียกอำเภอสันทรายนะครับสังเกตสะพานลอยคนเดินข้ามมุดสะพานลอยผมอยู่ซ้ายมือเลยนะครับสวัสดีครับพี่เหมยสวัสดีครับนี่ ผมถามเกือบทุกที่ไฟแนนซ์บังคับทำประกันทั้งหมดเลยถ้าไม่เอาประกันได้ไหมครับ อ่าคืออย่างนี้พี่ เดี๋ยวผมดูให้คือทุกที่เขาบังคับประกันอยู่แล้วแต่ผมจะแถมประกันให้พี่ นะครับอาจจะเป็นสองธรรมดาสองบวกเดี๋ยวผมดูให้นะครับเดี๋ยวพี่ดูรถก่อนเดี๋ยวผมแถมให้ผมจ่ายให้นะครับนะเพราะว่าทุกไฟแนนซ์เขาบังคับปีแรกปีเดียวอยู่แล้วนะครับปีต่อไปพี่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้จะต่อของเขาก็ได้นะครับนะอ่า นี่ฉนวนความร้อนของเดิมนะครับสวยงามมาก นะครับสวยงามมาก สวยเลยนะครับ เส้นกระโปรงนะครับฝากระโปรงนะครับเส้นเดิมเลยนะครับเส้นเดิมเลย นะครับ เดิมมากพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวเราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ อ่ะ นี่นี่มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ นะ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับกระจังหน้าสวยเลยนะครับสวยมากนะครับกับ BT ห้าสิบ Hi-Racer นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับนะผ่อนแค่ เจ็ดพัน กลมๆนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยมาดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับใครที่มองหา Corolla Cross นะครับ จี อาร์ Sport นะครับ ป้ายแดงนะครับอยู่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทพี่เช็คก่อนนะราคาเต็มเขานะครับราคาเต็มเขานะครับตอนนี้เหลือแค่ เก้าแสน ต้นๆเองและได้รถเชียงใหม่มือเดียวปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับรถโคตรสวยนะครับรถโคตรสวยนะครับเป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับพี่ๆท่านใดหานะครับ จัดเลย จัดเลย นี่ มามาดูคันนี้กันผมบอกเลยนะครับตอนที่ออกป้ายแดงครับราคาเหยียดล้านเลยนะครับราคาเหยียดล้านเลยตอนนี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งตอนนี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจัดให้ราคาพิเศษด้วยนะครับตอนนี้ผมดั้มราคาจากห้าเจ็ดห้านะครับเหลือ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท พี่ได้รถฟีลลิ่งขับป้ายแดงได้ปี ปีผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เขาจดทะเบียนปี หกหก นะ จดทะเบียนปี หกหก ไมล์วิ่งแค่หมื่นโล ไมล์วิ่งแค่หมื่นโล สี่ประตูนะครับ ตัว S นะครับ ตัว S นะครับ ยอดจัดผมได้ หกแสน นะครับ ผมขาย ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท สวัสดีครับ สวยทุกคันของจริงครับ จัดมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ พี่ฟอร์ดชวินนะครับ แล้วพี่ชอนทักเพจไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ น้องแอดมินดูแลด้วยนะครับ นี่ สวยงาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสวยนะครับ สีแดงด้วย จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนเลยนะฮะ แม็กสวยนะครับ ตัว S นะครับ ตัวพิเศษของเขาเลย นี่ สวยงามมาก สี่ประตูนะครับ Hi-Racer เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทพี่ ได้ feeling ขับป้ายแดงอ่ะ บางทีอย่ายึดติดกับรถอะคือรถผมมีทุกรุ่นนะ ทุก segment แต่ถ้าพี่ๆท่านใดแล้วแบบ ไม่ได้ยึดติดกับรถตลาด แต่ได้รถปีใหม่มี warranty ศูนย์เนี่ย รถใช้ดีไงเออ ผมแนะนำเลยนะครับ นะ ผมแนะนำเลย พี่ดูภายใน มีหน้าจอนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ กล้องหลังนะครับ multifunction ทั้งสองฝั่งนะฮะ ซอกเดิมหมด เดิมหมดนะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน บาท ถูกมาก สวย สวยทั้งภายในและภายนอกเลยครับ ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ ผมเอาเข้าศูนย์บริการชั้นนำทุกคัน พี่เชื่อไหม ผมขายซีวิกตาโตไปคันหนึ่ง หกหมื่นเก้าพัน ผมลงไม่ถึงวันนะครับ คนจองจากใต้นะ จองนะครับ แต่เขาจ่ายค่าเทรลเลอร์เองนะครับ จอง พี่เชื่อไหมคันนั้นผมก็เข้าศูนย์ด้วยนะ ผมเข้าศูนย์ด้วย ผมไม่ได้ทิ้งนะ ผมขาย หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมก็เข้าศูนย์ เพราะผมการันตีเรื่องเลขไมล์อยู่แล้วนะครับ ว่าจะรถเก่าปีใหม่หรือว่าจะปีเก่าปีใหม่ก็ตามนะครับ ผมการันตีเรื่องเลขไมล์อยู่แล้ว แล้วผมอยากให้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับ อ่า เข้าศูนย์เลยนะครับ ความจริงช่างผมก็มีนะ แต่ช่างช่างของผมอะใช้เช็คช่วงล่างเบรกนะครับ อ่า แต่เกจน้ำมันเครื่องผมอยากให้เข้าศูนย์ มันการันตีได้หลายอย่าง บางทีเขามีเคลมแอร์แบ็กเนี่ย รถสิบกว่าปีใครไปคิดว่ามันเคลมได้อะเออ นะครับ พอเข้าไปเคลมปุ๊บมันก็เป็นความปลอดภัยของลูกค้าหรือเปล่านะครับ ผมคิดอย่างนี้นะฮะ นี่ สวย สีแดงสวยสดนะครับ ไฟท้ายสวย แอล อี ดี นะครับ BT ห้าสิบ นะครับ กล้องหลังด้วยนะครับ แม็กไลเนอร์สวยงามนะครับ เส้นฝาท้ายเดิมนะครับ เปลือกกระบะเดิมนะครับ รถได้เดิม รถเอคาเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ มีเล่มให้ดูทุกคัน ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับ จะซื้อจะขายผม สมมติว่าลูกค้ามาขายผมปิดบัญชีให้ทันทีนะครับ ส่วนรถเป็นของลูกค้าด้วย ต่อหน้าลูกค้าเลย และซื้อของผมง่ายนะครับ ไม่มีแบบ คือผมอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ จะซื้อจะขายทำให้เป็นเรื่องง่ายพี่ ผมโจทย์การทำธุรกิจถ้าอะไรที่มันดูยากผมก็ไม่อยากทำไม่อยากซื้อเหมือนกันนะครับ ผมอยากบริการทุกอย่างกับลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวนะครับ one stop service ทั้งซื้อทั้งขายทั้งแลกเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ นี่สวย ภายในสดนะครับภายในสดเลยนะครับภายในสดใครอยากดูรถอะไรเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเสร็จจากคันนี้นะครับแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวพิมพาไปดูรถเขาเข้ามาเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย เปิดทุกวันนะครับพรุ่งนี้ พี่ๆท่านใดสะดวกก็เปิดนะครับเปิดทำการนะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนักขัตนะครับแต่เราเปิดนะเราเปิดนะครับ นี่พลาสติกยังไม่แกะนะครับเพดานสวยๆเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็มีหน้าจอด้วยเป็น keyless push start นะครับมาเข้ามา
ขอดูฟอร์จูเนอร์
มี Adaptive Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ นี่ออปชั่นเขาฟังก์ชันพี่พี่พี่ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทอะพี่และราคาถูกป้ายแดงเกือบครึ่งอะ เกือบครึ่งอะพี่เหลือห้าสามห้าพี่ไม่วิ่งแค่หมื่นโล ไม่วิ่งแค่หมื่นโล นะครับ เป็น Keyless Push Start ด้วยมี Adaptive Cruise Control ด้วย นะครับ Multifunction นะครับตรงฝั่งซ้ายก็ปรับเสียงบลูทูธได้หมดนะครับมีหน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ ครบอ่ะพี่ฟังก์ชันเขาครบครบมากนะครับ นี่ ครบเลยครบเลย นะครับสวยสี่ประตูด้วย นะพี่หารถสี่ประตูนะครับสวยๆปีใหม่ๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับห้ามไม่ยึดติดกับเรื่องแบรนด์นะผมว่า Mazda ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะศูนย์บริการเขาก็มีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับ นี่ แล้วไม่ใช่ว่าจังหวัดมีแค่ที่เดียวนะครับ อย่างเชียงใหม่มีโอ้โห สามสี่ที่ นะฮะสวยๆเลยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับดอกเบี้ยของผมห้าสี่ประตูนะครับอย่างมาด้าคันนี้นะครับเริ่มต้นที่หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเก้าของผมได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยนะครับขอให้ลูกค้าดาวตามเกณฑ์ผมปิดให้เลยนะครับนะ มามาดูห้องเครื่องกัน Keyless push start ด้วยนะ Fortuner พี่ยังอยู่ไหม ผมอยากบอกว่า Fortuner ผมเยอะมาก นะครับ พี่ตะวัน จันเจ้าเดี๋ยว ผมจะพาไปดูแต่ผมขออนุญาตให้น้องแอดมิน ส่งวันนั้นผมไลฟ์สดรวม Fortuner ประมาณเกือบยี่สิบคัน ให้พี่เลยพี่ดูเลยนะครับแต่เหมือนว่าจองไปสองสามคันแล้วนะพี่ดูก่อนว่าพี่ชอบคันไหนนะครับ เพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวานก่อนนี้ อ่ะ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะนะฮะรถผมไม่มีชนนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันสวยงามมาก ใหม่อะพี่ไม่วิ่งแค่หมื่นโลได้จดทะเบียนปีหกหกด้วยนะครับนะออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทย เพจนะครับปกติยังไม่แกะเลยนะครับ ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับเดี๋ยวเรา เช็คระยะที่ศูนย์บริการนั้นๆให้มาด้าเข้าศูนย์มาด้าให้นะครับโตโยเข้าศูนย์โตโยเบนซ์เข้าศูนย์เบนซ์นะครับฮอนด้าเข้าศูนย์ฮอนด้ามีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะครับ กิ๊บล็อกนะฮะไม่มีรอยงัดแงะนะครับไม่มีรอยงัดแงะ สวยงามสี่ประตู Hi-Racer ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท ไม่วิ่งหมื่นโล สนใจทักเลยนะครับบริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือ มา Fortuner พี่ อยากดูคันไหนเอ่ยพี่อยากได้แนวไหนครับเดี๋ยวน้องแนะนำให้ เอาเป็นแบบ Legender เลยไหมวิ่งหมื่นโลจดทะเบียนปีนี้ วันนั้นผมไลฟ์ไปมีคนสนใจนะครับแต่อยู่ต่างจังหวัดแต่ยังไม่ได้รับจองนะครับยังว่างอยู่นะพี่ๆท่านใดนะครับมองหา Legender สวยๆนะครับขอให้เข้ามาดูคันนี้เถอะผมมั่นใจว่าจบแน่นอนถ้าถ้าพี่เป็นคนชอบรถสวยนะ จบแน่นอนเพราะไม่มีที่ติจดทะเบียนปีนี้ด้วยไม่วิ่งแค่หมื่นโลได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยแล้วที่สำคัญได้ให้เลขประมูลด้วย ลูกค้าบอกผลรวมดีมากนะครับแต่ผมไม่ได้เชื่อเรื่องเลขนะครับอันนี้แล้วแต่ลองไปเช็คมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ผมแถมให้เลยอะไรที่ติดกับรถมาแถมให้เลยนะครับนะ สวยมาก สวยสวยจัดๆนะครับ สวยจัดเลยจดทะเบียนปีนี้สวัสดีอัน <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ครับพี่หลิวนะฮะวันนี้พี่หลิวเที่ยวไหนเอ่ย นะฮะมา จี อาร์ อันนี้คันไหนอะ คันนี้ติดจองคันนี้ติดจองเดี๋ยวรอสัญญาเดี๋ยวอัปเดตก่อนนะครับคันนี้เป็นขับสองอันนั้นขับสี่นะไอ้คันที่ผมบอกขับสี่นะ สองจุดสี่ ขับสี่นะครับอันนี้ขับสองนี้ติดจองนะครับแล้วผมมี จี อาร์ สองจุดแปด สองคันนะครับ พี่ตะวันอยากดูรุ่นไหนประมาณไหนครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูราคา Fortuner โฉมใหม่นะครับผมมีราคาเริ่มอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาโปรเลยเป็นรถตีเทิร์นผมเองนะครับสีบรอนซ์เงินถ้าพี่อยากดูพี่แจ้งแอดมินเลยเดี๋ยวผมน้องเขาส่งให้ราคาหกเก้าเก้าผมลดไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันถูกมากพี่ Fortuner แชมป์ก็เท่าไหร่แล้ว ห้าหกแสนแล้วอันนี้พี่ได้โฉมใหม่ด้วย เขาไม่ได้ผิดอะไรที่ผมตั้งถูกไมล์เขาเยอะเฉยๆผมผมขายไมล์น้อยไมล์เขาวิ่งแสนกว่านะครับไมล์เขาวิ่งแสนกว่านะครับแต่รถสวยเดิมรถผมไม่ขายรถชนอยู่แล้วนะครับ อ่า นี่อันนี้ จี อาร์ นะครับ จี อาร์ ผมมีสองคันนะครับนะไมล์เริ่ม สามหมื่น โลนะครับแล้วก็มี นี่ Fortune Fortuner นะครับ Fortuner ปีหกสิบนะครับ คันนี้ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะครับ ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะครับราคา เจ็ดแสน กว่านะครับผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ มีเยอะครับพี่มีเยอะมากนะครับมีขับสี่ด้วยนะมีขับสี่ด้วยผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เองนะครับนะเป็น สองจุดสี่ ขับสี่นะครับเป็น สองจุดสี่ ขับสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เองนะครับได้แม็กได้ยางได้โช้คแต่งนะครับของหล่อๆเลยนะครับปาเจโร่ก็มีนะครับราคาแค่ หกแสน กว่าบาทเอเวอเรสต์ก็มีนะครับ หกแสน กว่าบาทนะครับ ห้า ห้าเจ็ดที่นั่งพี่เข้ามาเถอะ พี่ลองเลยพี่ชอบคันไหนพี่คุยเลยอยากได้ราคาตรงไหนอยากได้ของแถมไหนเน้นจบทุกคันเน้นจบทุกคันรถผมมีเยอะมากแต่รถสวยทุกคันนะรถสวยทุกคันมาดูด้านหน้าเลยครับ โฟวินก็มีเยอะนะครับพี่ๆท่านใดที่หาโฟวินนะครับเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับนะเดี๋ยวให้มาดูคันนี้หน่อย กะว่าจะไลฟ์พรุ่งนี้นะฮะ นี่ สวยมากโคโรล่าคอสหามาเยอะมากผมบอกเลยนะครับหลายๆท่านกังวลเรื่องรถไฟฟ้านะครับแล้วก็หารถไฮบริดนะครับเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคัน ถูกกว่าป้ายแดง เยอะราคา พี่ไปบางทีข้อมูลอะบวกลบนิดหน่อยนะแต่เท่าที่ผมรู้มา ราคา ราคาเต็มมันอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหรือสองล้านห้าหมื่นเนี่ยแหละแล้วสีพิเศษเลยเพิ่มไปอีกหมื่นหรือว่าเท่าไหร่เนี่ยแหละจะอยู่ประมาณสองล้านหกกว่า นะครับสองล้านหกกว่านะครับตอนนี้พี่ปีสองพันยี่สิบสองแท้รถเชียงใหม่มือเดียวไม่วิ่ง สามหมื่น โล เหลือแค่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทและที่สำคัญนะครับออกรถแค่ยี่สิบ บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของผมได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้สวยมาก สวยมากนะครับสวยมาก นะเป็นตัว จี อาร์ นะครับเป็นตัวพิเศษเลยนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเป็นแม็กลายพิเศษ นะครับเป็นสีขาวนะครับไว้ White Pearl Black Top นะครับ นี่ สวยนะครับสวยเลยภายในสดมาก รถเชียงใหม่มือเดียวด้วย ตัวนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอง หนึ่งหมื่นห้าพัน เองพี่ออกรถแค่ยี่สิบบาทพี่ได้แบบโอ้โห feeling ขับป้ายแดง สวยสวยนะครับ แล้วก็มีห้าเจ็ดที่นั่งไซส์เล็กนะครับผมมีหลายคัน นะครับผมมีหลายคัน มี Xpander Xpander นะครับมีทั้งคอร์สแล้วก็เป็นตัว จี ที นะครับ ก็เป็นตัว จี ที นกมันมาทำรัง นะครับ นี่ Corolla Cross นะครับ อันนี้ตัวพิเศษเลย ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ราคาไม่ถึง หกแสน นะครับ ความจริงเป็นราคาโปรผมนะครับ เดี๋ยวผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ถ้าพี่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับ ทักมาได้เลย แคปมาเลย เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งเกือบ สองหมื่น ให้นะครับ แล้วก็นี่ มี บี อาร์ วี ด้วยนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทได้ตัว เอส วี เบาะสามแถวแล้ว แล้วก็มี Xpander นะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเองนะครับ แปดพัน กว่าบาท เป็นตัว จี ที นะครับ มีสีดำสีขาวพี่เข้ามาเลือกชมได้เลย แล้ว Step Wagon ผมบอกเลยนะ Step Wagon เป็นตัว rare item และราคาไม่ลงด้วย แล้วตอนนี้ผมปรับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดจะซื้อสดเข้ามาคุยราคากัน หรือว่าจะเลือก ถ้าจัดไฟแนนซ์โดมแถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับ แล้วบอกเลยนะครับ รถปีประมาณนี้นะครับ ปี สิบสอง สิบสาม นะครับ คันนี้ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเทียบกับรุ่นนี้นะ ปกติเขาจะต้องแสนปลายสองแสนนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งแสนต้นด้วย แล้วรถผมไมล์แท้ได้ได้รถมือเดียวด้วยนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคัน อ่า อย่างนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รถเข้าใหม่เยอะแยะเลยนะครับ อันติดหน่อย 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 อันติด จี อาร์ แล้วก็มีฟอร์ดด้วย ฟอร์ดไวท์แท็ก อ๋ออันนี้รอปล่อย โอเค อันนี้ อันนี้ขายแล้ว มาแป๊บเดียวขายเลย นะครับ อันนี้ขายเลยนะ ฟอร์ดผมมีเยอะนะ ฟอร์ดมีเยอะมาก เข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ เข้ามาใหม่เยอะมาก อันติดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัว จี อาร์ นะครับ ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ ตัว จี อาร์ นะ ได้สีดำด้วย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ของเรามีตัวสีขาวไฮบริดด้วยนะครับ อันติดนะครับ สีขาวไฮบริด พาไปดูหน่อย นี่ Civic เอฟ ซี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ ไมล์วิ่ง สามหมื่น โล ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน นะครับ แล้วก็มี Corolla Cross สีแดง คันนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แฟนผมชอบใช้มากนะฮะ Corolla Cross นะครับ รถใช้ดีประหยัดน้ำมันด้วย ทุกวันนี้ นางก็ยังใช้อยู่เลย แล้วก็มี เอ็ม จี นะสีเหลืองเข้ามาใหม่นะครับ ผมบอกเลย ถ้าพี่หารถแบบผ่อนถูกๆนะ แล้วเป็นรถเก๋งนะ อันนี้คุยกับรถเก๋งเนาะมีกี่รถกระบะละ แล้ว เอาเอาอีกก็คือไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์นะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน อ่ะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน พี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ แล้วได้ตัวท็อปด้วย แล้วก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วออปชั่นฟังก์ชันเขาผมบอกเลยว่าล้ำอ่ะ ล้ำมากนะครับ ล้ำมาก ตัวนี้เป็นตัว X Sunroof เลยนะครับ ภายในสวยมากแล้วได้สีเหลืองจี๊ดจ๊าดด้วย มีทั้งสีเหลืองและสีแดง พี่ชอบสีไหนบอกเลยนะครับ เนี่ยพี่ภายในเบาะหนังออปชั่น สั่งงานได้ด้วยเสียงระบบ iSmart นะครับ มีหน้าจอ Android คือครบอะ ออปชั่นเหมือนราคารถตลาดราคาเป็นล้านอะ และศูนย์ เอ็ม จี พี่ก็รู้อยู่เยอะแยะ นะครับ นะ และสองคันนี้ก็มี warranty ศูนย์เหลือด้วยเพราะปีใหม่ แล้ว เอ็ม จี ผมไม่ได้มีแค่ เอ็ม จี ไฟว์ นะครับ ผมมี เอ็ม จี เอส เอส ด้วย ราคาป้ายแดงล้านกว่า ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีกิฟต์ให้ สองหมื่น เอาไปส่วนลดก็ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ ได้หมดอ่ะนะฮะ นี่ อันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์วิ่งสี่หมื่นโลได้ตัวไฮบริดนะครับ ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยเหมือนกัน ได้สีขาวมุกเลยนะครับ สีขาวมุกเลย แล้วก็มีคันนี้นะฮะ นี่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว อี แอล นะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ กล้องข้างแล้วนะครับ ได้แม็กยางแต่งนะครับ นะ ตัวนี้ผ่อนแค่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ได้สีดำด้วยนะครับ วิ่งน้อยนะ วิ่งแค่ หกหมื่น โล พี่ๆท่านใดนะครับ มองหารถสวยๆนะครับ รถดีๆไว้ใช้สักคันนะครับ ขอให้นึกถึง เอ เค Car นะครับ สวยทุกคัน ดันทุกเคส พร้อมจบทุกเงื่อนไข พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ